นมัสการพระอาจารย์ทุกรูปนะครับ ก็อาตมา มาจากวิทยาลัยศาสนศึกษามหิดลนะครับ ก็ มีความรู้สึกว่าวันนี้มันได้มาฟังหลายๆอย่างนะครับ แล้วก็ เปิดความคิดหลายๆอย่างมากมายนะครับ จริงๆ หัวข้อที่อยากฟังวันนี้ก็คือเรื่องพระพุทธเจ้าสอนอะไรนะครับ แล้วก็ได้ฟังสิ่งนั้นจริงๆด้วยนะครับ แต่ว่าเมื่อมันมีการวิเคราะห์เทียบเคียงแล้วเนี่ย ฟังไปฟังมามันกลับลืมประโยคสุดท้ายครับ เรื่องโลกยุคใหม่ อาตมาก็เลยสนใจว่าเนี่ยวัฒนธรรมของเราเนี่ยเป็นการอธิบายศาสนาแบบบริสุทธิ์ ก็เลยรู้สึกว่าอย่างที่คุณโยมเมื่อกี้พูดนะครับก็เลยรู้สึกว่าศาสนาเมื่อมันบริสุทธิ์มากเนี่ยมันก็เลยห่างจากคน ห่างจากความเป็นจริงของโลกอะครับ ก็เลยอยากจะเจาะจงถามพระอาจารย์คึกฤทธิ์แล้วก็ท่านภิกษุณีว่านะครับท่านมีความคิดเห็นยังไงกับคนในโลกโลกยุคใหม่นะครับแล้วก็จะทำยังไงครับ ศาสนาเราต้องปรับตัวหรือเปล่านะครับ ทำยังไงจะทำให้ศาสนาเป็นส่วนหนึ่งของคนยุคใหม่ เป็นวิถีชีวิตจริงๆนะครับ เพราะอาตมาเห็นว่าเนี่ยครับเพราะผมเห็นว่า เมื่อเราสอนให้มันบริสุทธิ์มากๆเข้าเนี่ย มันทำให้เราเชื่อ นะครับพอมันยึดความเชื่อตรงนั้นแล้วเนี่ย มันเกิดการไม่เปิดใจนะ เชื่อมากเชื่อมากแล้วก็สุดท้ายความเป็นวัตถุนิยมความเป็นบริโภคนิยมเนี่ยมันทำให้เรา เชื่อไปก็แค่นั้นอะ แต่มันไม่เข้าไปในใจของเขาอะครับแล้วก็ ไม่สามารถเชื่อมโยงกับประสบการณ์ของเขาได้ครับ ผมอยากเห็นนะครับว่าศาสนาเราทำไมเราไม่พูดถึงอะไรที่มันเป็น รายละเอียดของการปฏิบัติ ปฏิบัติของเราก็คือการ ออกออกจากชีวิตเดิมอะครับผมรู้สึกว่ามันผิดธรรมชาติ ออกไปปฏิบัติภาวนา หรือว่าเราอยากจะป้องกันแล้วก็ปกป้องด้วยการบอกว่าคนอื่นไม่ดีอย่างนู้นอย่างนี้ถ้าเราอยู่เขาได้ยังไงในโลกยุคใหม่นะครับ อ่า แล้วก็เรารู้สึกว่าเนี่ย เอาไปเอามาเรามามาพูดกันในทางลักษณะเนี่ยมันเกิดการติดกับทั้งวัฒนธรรมแล้วก็ติดกับการแก้ปัญหาแบบวิชาการ รู้สึกว่ามันไม่เป็นประโยชน์นะครับผมครับ
ผมผมคิดว่าไม่เป็นไรครับเป็นคำถามที่ที่หรือพระอาจารย์คึกฤทธิ์จะจะตอบได้ไหมฮะเอาได้ได้ครับได้ครับได้ครับเอาเอาเอาครับครับ
สักสักหน่อยหนึ่งนะสักครึ่งนาที ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าจะยุคไหน กิเลสมนุษย์เหมือนเดิมนะจะยุควิวัฒนาการไปขนาดไหนก็ตาม ผัสสะกระทบแล้วจะเกิดเวทนาตัณหาอุปทานภพชาติชรามรณะสิ่งเหล่านี้คือเหมือนเดิม และเราต้องเชื่อในการตรัสรู้ของพระเจ้าว่าคำท่านเป็นอากาลิโกใช้ไปได้ตลอดกาล ถ้าเราไม่เชื่อตรงนี้แสดงว่าเราไม่เชื่อในการตรัสรู้ของพระองค์และเรากำลังมีวาทะอันเป็นข้าศึกต่อพระองค์ที่พระองค์เรียกว่ากำลังเรียกร้องหาศาสดาโดยความเป็นศัตรูไม่เรียกร้องหาโดยความเป็นมิตรนะเพราะฉะนั้นศรัทธาตรงนี้เราต้องเชื่อก่อนและถ้าเราไม่เชื่อเนี่ยถามว่าเอ๊ะเรามาห่ม จีวรถือบาตรทำอะไร ใช่ไหมความเชื่อของเราคลอนแคลนแล้วศรัทธาเราคลอนแคลนแล้วเรากำลังถูกสมณะเทพมารพรหมหรือใครๆในโลกดึงศรัทธาเราออกไปได้ ศรัทธาเราไม่ประดิษฐานด้วยดีไม่ตั้งมั่นด้วยดีในลาภที่ได้ดีแล้วลาภคือการได้ศรัทธาในตถาคตคำสอนของตถาคต เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยต้องเชื่อมั่นเลย นั้นคำพุทธเจ้าอากาลิโก กิเลสโลกมันจะไปขนาดไหนก็ตามกิเลสมนุษย์เหมือนเดิมแก่เจ็บตายยังมีเหมือนเดิม เราจะเอาชนะความตายไหมล่ะ หรือเราจะเอาแค่เลี้ยงชีพไปจนกระทั่งเกษียณเราจะเอาอะไรในชีวิตถ้าเราจะเอาวิชาแก้ความตายว่า ตายครั้งนี้จะเป็นการตายครั้งสุดท้ายเราต้องเชื่อพระพุทธเจ้า นะ ก็ประมาณนี้